โอเค อันนี้สเกลากับเวกเตอร์ก็คือเราระบุได้ว่าอะไรอันไหนเป็นสเกลาอันไหนเป็นเวกเตอร์นะ ดังนั้น คือยิ่งยิ่งสอนแบบออนไลน์นี่มันดีอย่างหนึ่ง มันสามารถออกข้อสอบที่มันเป็นในเชิงตัวเลือกอะไรได้ง่ายนะ แค่เรากดแล้วมีเฉลยรองรับอยู่เรียบร้อยแล้ว บางบางครั้งนะบางบางบาง quiz นะ ถ้าเป็น choice ถ้า quiz ที่เป็น choice ปกติผมไม่ค่อยออกหรอก นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้อัปโหลด อัปโหลดส่งแต่ถ้าบางบางครั้ง อยากออกที่เป็น choice มันก็จะมีคำตอบที่ตรง ถ้าเป็น choice ถ้าเราเลือกตัวนี้ถูกเราก็จะมีคะแนนออกมาให้เราเห็นเลยนะอันนี้ผมก็ไม่ต้องตรวจเลย นะก็มีคะแนนให้เรียบร้อยหลังจากที่เราส่งปุ๊บคะแนนมาหาผมเลย นะ ลักษณะทั่วไปของเราใช้ตัวรังสี แบบเนี้ย รังสีเป็นลักษณะแบบนี้จุดเริ่มต้นคือจุด A แล้วจุดสิ้นสุดอยู่ที่ B นั่นคือเวกเตอร์เรียกว่าเวกเตอร์ เอ บี บางครั้งเวกเตอร์ใช้ตัวอักษรสองตัว บางครั้งก็ใช้ตัวตัวเดียวเช่น เราให้ให้เป็นเวกเตอร์ v อย่างเงี้ย นะ เวกเตอร์ v แบบเนี้ยตัวเดียว v นี่แทน แทนไอ้เจ้าตัวเส้นนี้ ที่มีทิศทางไปตามรูปแล้วก็มีขนาดนะขนาดเท่ากันขนาดตามรูปนี้ อันเราเขียนแค่สัญลักษณ์ดังนั้นปริมาณบางปริมาณอ่ะอย่างเช่นแรง อย่างเช่นแรงอ่ะ คำว่าแรงนี้จะบอก เขียนเป็นเวกเตอร์ที่เป็นยาวเท่าไหร่ที่ไปทางไหนเนี่ยไอ้ มันจะบ่งบอกถึงปริมาณมันว่า ปริมาณของมันมีเท่าไหร่นั่นเองนะความหมายแบบนั้นแต่แต่เราอย่าไปตีความว่ามันเหมือนกับระยะทางนะ ความยาวของเส้นน่ะเปรียบเสมือน ขนาดของมันนั่นเองนะ เวกเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เราต้องรู้จักก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วย นะ unit vector เวกเตอร์หนึ่งหน่วยก็คือ เวกเตอร์ที่มีขนาดหนึ่งหน่วย แต่ทิศทางไปตามเวกเตอร์นั้นเช่นถ้าเวกเตอร์ u ตามรูปข้างล่างเนี่ย นะ ข้างล่างเนี่ย เวกเตอร์ u ชี้ไปตามรูปเวกเตอร์ที่ทิศเดียวกับเวกเตอร์ u นะก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดหนึ่งหน่วยชี้ไปทิศเดียวกับเวกเตอร์ u นั่นเอง ก็คือรูปนี้เห็นไหม รูปนี้ขนาดแค่หนึ่งหน่วย นั้นเราต้องรู้ว่า u น่ะ มันยาวกี่หน่วยนะ u เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันยาวกี่หน่วยดังนั้นก็นับหน่วยกี่หน่วยประมาณเนี้ยนะความยาวมัน นะ
อาจารย์คะ ไม่เห็นที่อาจารย์เขียนค่ะ
ดังนั้น ถ้าถ้าต้องการหาเวกเตอร์ครับ อ๋อ เห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
โอเค อ่ะคราวนี้ อ่ะเริ่มใหม่ก็ได้ อ่า อย่างเงี้ย เวกเตอร์ u ตัวเนี้ย ถ้าเราหั่นหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นละหน่วยอย่างเงี้ยอ่าชิ้นละหน่วย ดังนั้นจากรูปนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหน่วย อ่ามีขนาดเป็นหกหน่วย นั้นต้องการหาว่าเวกเตอร์ u เป็นอย่างไรเราก็เอา เอา u เวกเตอร์ u นี่เอาเอาตัวเวกเตอร์ u ดิ หารด้วยขนาดของมันก็คือหกหน่วย ดังนั้นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย u อ่ะจะมีหน้าตาแบบนี้ให้เอาเวกเตอร์ u ปัจจุบัน หารด้วย ขนาดของมัน ก็จะได้มีขนาดหนึ่งหน่วยเพราะว่าไอ้ตัวมันเองอ่ะ มี ขนาดเป็นหกหน่วยอยู่แล้ว ถ้าหารหกก็จะเป็นหนึ่งหน่วย เพราะเราอาจจะมีแถวบ้านพอดีผมสอนที่บ้าน นะ มันเช้าก็เลยสอนที่บ้านก่อน แล้วค่อยไปที่ทำงาน <coughs> อ่ะลักษณะทั่วไปของเวกเตอร์ ก็คือนิเสธนิเสธ สมมุติว่าเวกเตอร์ u หรือเวกเตอร์ เอ บี แบบนี้ เอ บี หรือ u นิเสธของมันก็คือเวกเตอร์ที่เวกเตอร์ตรงกันข้ามนะเวกเตอร์ตรงข้ามก็คือเวกเตอร์ที่มีตรงทิศทางตรงข้ามกับเวกเตอร์ เอ บี หรือเวกเตอร์แต่มีขนาดเท่ากัน ใส่เครื่องหมายเป็นลบลบ u หรือลบ เอ บี นะนี่คือ นิเสธของมัน <coughs> แล้วการเท่ากันของเวกเตอร์เวกเตอร์สองตัวจะเท่ากันก็ต่อเมื่อ ทิศทางเดียวกัน ขนาดก็ต้องเท่ากันนะเราจึงสรุปว่ามันเท่ากัน การรวมเวกเตอร์อันนี้สำคัญ ถ้าเรามีเวกเตอร์ u สีเหลือง นะเวกเตอร์ u สีเหลือง สีเหลือง กับเวกเตอร์ v ถ้าเรากันก็คือบวกนี้เอา u บวก v ได้เวกเตอร์ u ทำยังไงตัวใหม่ก็วิธีการเอา เอาเวกเตอร์ตัวตั้งเขียนก่อน แล้วเวกเตอร์ตัวบวกอ่ะให้เอาตัวเริ่มต้นของเวกเตอร์ตัวบวกมาวาง นะคือเวกเตอร์ u ตอนแรกอาจจะเป็นอย่างนี้นี่วางอิสระ เวกเตอร์ v ก็จะเป็นแบบนี้วางอิสระนะ v แบบนี้แล้วก็ u แบบนี้อิสระถ้าจะบวกกันแล้วก็เอามาวางแบบนี้เอาต้นจุดเริ่มต้นของ v นี่มาวาง ปลายของ u เสร็จแล้วก็ลากเส้นนะจากจุดเริ่มต้นของ u ไปยังปลายของ v นะ ก็ได้เวกเตอร์ w งั้นถ้าเราวาดรูปแทนเวกเตอร์เราก็แค่วัดว่าเออมันยาวเท่าไหร่ มันยาวเท่าไหร่ก็จะมีขนาดเท่านั้นแล้วก็ มันทำมุมเท่าไหร่เวกเตอร์ต้องทราบทั้งขนาดทิศทาง เช่นมันทำมุมกับเวกเตอร์ u เท่านี้นะเราไม่รู้ว่ามุมเท่าไหร่มุม อาจจะเป็นมุมอัลฟาอย่างเงี้ย เวกเตอร์ W ทำมุมอัลฟากับเวกเตอร์ U เท่านี้ และมีขนาดเท่านี้เราวัดได้ นะ ในการคำนวณนะเราสามารถคำนวณโดย โดยใช้ ตรีโกณมิติแล้วพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะ อ่าดูรูปนี้ เรามีเวกเตอร์ u แบบนี้เวกเตอร์ u อ่ะ แล้วก็วางเวกเตอร์ v แบบนี้ นะเวกเตอร์ลับก็คือ w อ่าวิธีการก็คือ ถ้าเราแตกนะ แตกเงา ของ v เงาของ v มาบนแกนนอน มันก็คือ v cos theta ซึ่งเราให้ เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เนี่ย เนี่ยนะครับบางคนเขาก็สามารถหาเวกเตอร์ลับโดย เอาเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v วาง วางทาบกันแบบนี้ วางทาบกันโดยที่เอา เอาจุดเริ่มต้นมาเชื่อมกัน แล้วมุมระหว่างกันก็คือมุมเซตาตามรูป แบบนี้ อันเวกเตอร์ลับที่ได้เนี่ยเขาต่อตามแนวเส้นทแยงมุม ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีด้าน u กับ v เป็นด้านประกอบแล้วก็ลากเส้น นะ ตรงนี้ก็คือ W นะ อันเดียวกัน อันถ้าเราเข้าใจมุมมองตัวนี้ เราก็รู้ว่าโอเค เวกเตอร์ u v ทำมุมกันเซตา ดังนั้นเงาของ v บนแกนนอนคือ v cos เงาของ v บนแกนตั้งคือ v sin งั้นเราจะได้ รูปสี่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมุมฉากนะรูปนี้ ที่ เป็นแบบนี้นะสามเหลี่ยมมุมฉาก นะ สามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีความยาวบนแกนนอนก็คือ u บวก v cos theta ความยาวบนแกนตั้งก็คือ v sin theta นะ ดังนั้นถ้าต้องการหาขนาดของ w เราก็ ก็ใช้ว่าพีทาโกรัสบอกว่าเออ w กำลังสองเนี่ย เท่ากับไอ้เจ้าด้านตั้งฉาก v sin theta นะกำลังสองบวกกับด้านแนวนอนก็คือ u บวกด้วย v cos theta ทั้งหมดกำลังสองแล้วเราก็กระจายไป นะกระจายเทอมเนี้ย นะ เสร็จแล้ว เราก็ได้ w เท่ากับ square root ของเทอมทางขวา นะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเราจัดรูปหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ใช้ตรีโกณบอกว่าเออ cos กำลังสอง เซตาบวกด้วย ไซน์กำลังสอง เซตาเท่ากับหนึ่งนะ นะเมื่อเรากระจายเสร็จเราก็ใช้เงื่อนไขตรีโกณตัวนี้เข้าไปช่วย เราจึงได้ข้อสรุปว่า ไอ้เจ้า w เฉยๆตัวเนี้ยนะ w เฉยๆก็คือค่าสมบูรณ์ของเวกเตอร์ w เนี่ย หรือค่าสมบูรณ์ของอ่าฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากับค่าสมบูรณ์ของฝั่งนี้ นะซึ่งก็คือตัวนี้ เราจะได้ square root นะ ของ u กำลังสองบวก v กำลังสองบวกสอง uv cos theta นะวิธีการ คราวนี้ เราต้องการรู้ว่าเอ๊ะเวกเตอร์ w เนี่ยที่เราได้ได้ขนาดแล้วทำมุมเท่าไหร่ เขาบอกให้ทำมุมอัลฟากับเวกเตอร์ u ตัวตั้งนะ นั้นดูพีทาโกรัส tan tan อัลฟา tan อัลฟาก็คือด้านนี้ด้านตรงข้ามมุมก็คือ v v sin เซตาหาได้ด้านชิดมุม ด้านชิดมุมก็คือ u บวก v cos เซตาแบบนี้ดังนั้น อัลฟาเฉยๆก็คือ arc tan นะ arc tan ของ arc tan ของค่านี้ นะการนี้นะลองไปนั่งทำดูนะเรา เราก็จะใช้หามุมได้เลยดังนั้น เราเอาสูตรตัวนี้ไปใช้ได้เลย นะ เป็นสูตรในการหาขนาดแล้วก็ ทิศทางของเวกเตอร์ผลลัพธ์นะ ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้องเป็น ทิศทางของเวกเตอร์ผลลัพธ์ที่เทียบกับ u นะจึงใช้สูตรตัวนี้ได้ นะ ก็คือเราเราดูตามโครงสร้างที่เราเซตขึ้นมา เวกเตอร์ในระบบพิกัดคาร์ทีเซียน ก็คือเราสามารถเขียนในรูปของเวกเตอร์หนึ่งหน่วยในระบบ x y z นะแกน x y z คือแกนพิกัดคาร์ทีเซียนก็ เช่นถ้าเวกเตอร์ a เนี่ย a ที่มันตามรูปเนี่ย a ตามรูปเนี่ย เราไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่แต่เราจะแตกมันอะไปในแรงแกนของ a เงาของ A มาบนระนาบ x y นะตรงพื้นข้างล่างก็คือ อัน การจะแตกลงมา มันคือระยะแต่ตัวนี้ก็สามารถแตกเงามาอยู่บนแกน y เงาอยู่บนแกน z ก็จะได้ความยาวตรงนี้กับความยาวตรงนี้ นะ แตกแล้ว อัน คือ คือเวกเตอร์ A นี่ถ้าเราแตกเป็นสามแกนเราแตกมาบน x y เราได้ระยะอันนี้ ระยะตัวนี้เรียกว่า ระยะตรงนี้ ระยะตัวนี้ เป็นระยะทางแกน x เขาเรียกว่า ax ax ส่วนระยะที่มาตามแกน y เขาเรียกว่า ay นะ ay แล้วมันก็แตกเงามาบนแกน z อีกนะแตก z ก็จะระยะ z นี้ แต่ว่า a คือ ปริมาณความใหญ่มันแค่ขนาด
ว่ามันดีเลยมาก
อ่าดีเลย์ใช่ไหม ดีขึ้นหรือยัง อ่ะหายดีเลยยัง โอเคเนาะ ไม่มีใครตอบแต่ว่าโอเค เอ่อเวกเตอร์ A นะ กระจายเป็นสามตัวแต่ว่าเนื่องจากว่าผมบอกว่าถ้ามันมีเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัว i เวกเตอร์หนึ่งหน่วย i ก็คือเวกเตอร์หน่วยที่ชี้ไปตามแกน x เวกเตอร์หน่วย j ก็ชี้ไปตามแกน y แล้วก็ k ก็ชี้ไปตามแกน z อ่ะตามตัวนี้ ดังนั้นเราสามารถเขียนเวกเตอร์ ที่ชี้ไปตามแกน x ก็คือ ax เนี่ย เขียนเป็นเวกเตอร์ ax แบบเนี้ยซึ่ง เราก็เขียน ax ก็คือ ax เวกเตอร์ i เขียนแบบเนี้ยเป็นกี่เท่าของเวกเตอร์ i มีปริมาณคือ ax อย่างเงี้ย ส่วน ay เวกเตอร์ ay ก็คือ ก็คือ ayj แล้วก็ az ก็คือ azk นะแบบนี้ ดังนั้นเวกเตอร์ a เราสามารถ รวมกันเป็นสามเวกเตอร์หมายความว่า ถ้าเรามีเวกเตอร์ ax เวกเตอร์ ay อย่างเงี้ย นี่คือเวกเตอร์ ax แล้วก็เวกเตอร์ ay เวกเตอร์ลัพธ์ของมันก็คือเวกเตอร์ตามแนวเส้นทแยงเพราะว่าถ้าเราเอาถ้าเราเอาตัวจุดเริ่มต้นของมันเชื่อมกัน เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือตามแนวเส้นทแยง แบบนี้ มันก็คือชี้มาตรงนี้นี่คือเวกเตอร์ลัพธ์ของ ax กับ ay หรือผมอาจจะให้เป็น axy เวกเตอร์ลัพธ์ แล้วถ้าเอาเวกเตอร์ลัพธ์ตัวนี้ อ่ามันมีทิศชี้แบบนี้ axy มารวมกับเวกเตอร์ z az เนี่ย az เนี่ยชี้ขึ้นแบบนี้ อ่า เวกเตอร์ลัพธ์ที่ได้นะมันก็จะเป็นตามแนวเส้นทแยงมุม คือเวกเตอร์ตัวนี้ ซึ่งก็คือเวกเตอร์ a ที่เรามี นะ ในในรูปนี้เองดังนั้น การรวมเวกเตอร์ก็จะรวมเป็นเวกเตอร์ย่อยกลายเป็นเวกเตอร์ใหญ่มันจะกลายเป็นแบบนี้ เวกเตอร์ ax มาบวกกับ ay ก่อนได้เวกเตอร์ลัพธ์ออกมา ก่อนตัวหนึ่งนะ ซึ่งก็คือ axy แล้วค่อยมารวมกับ az สุดท้ายมันก็คือเวกเตอร์ a ที่เรามี นั้น a ax ก็คือ axi az คือ azk ay คือ ay ayj ดังนั้นจึงได้ข้อสรุปว่า เวกเตอร์ a จึงมีหน้าตาแบบนี้นะ axi บวก ayj บวก azk แล้วขนาดของมันก็ใช้หลักของพีทาโกรัส ว่า ความยาวตรงนี้ นะเราทราบว่า ถ้าต้องการรู้ รู้ความยาวตรงนี้ เราก็ใช้พีทาโกรัสก็คือ ax กำลังสองบวกด้วย ay กำลังสองตัวนี้ มันจะเท่ากับ axy กำลังสอง นะ ทำนองเดียวกัน ถ้านี่คือ axy อันนี้คือ az นะ axy ซึ่งมันตั้งฉากกันอยู่แล้ว ดังนั้น ตามหลักของพีทาโกรัสนะ ตัว a ตัวนี้ นะ นั้น a a จึง a กำลังสองจึงต้องเท่ากับ az กำลังสอง บวกกับ a xy กำลังสองแต่ axy กำลังสองก็คือ ax กำลังสองบวก ay กำลังสองนะเราจึงได้ ได้ a กำลังสองก็คือ ax กำลังสอง บวก ay กำลังสองแล้วก็บวกด้วย az กำลังสอง นะได้แบบนี้ ดังนั้น เมื่อต้องการ a เฉยๆจึงถอด square root แบบนี้ นะก็ได้สมการนี้ในการหาขนาดของเวกเตอร์ในระบบพิกัดคาร์ทีเซียน นะ
อาจารย์คะหนูไม่เข้าใจเริ่มใหม่ได้ไหมคะ
ครับ อืม เริ่มแบบไหน อ่าเราลองคำว่าใหม่ของเราใหม่แค่ไหน
คือเริ่มเวกเตอร์คาร์ทีเซียนค่ะ เริ่มใหม่เลยค่ะหมายถึงอันเนี้ยสไลด์นี้
เริ่มใหม่เลย
หนูงงอ่ะ
สไลด์นี้ ก็คือเราแตกเวกเตอร์
ใช่ค่ะ
เราแตกเวกเตอร์ออกไปเป็นสามแกน นะเวกเตอร์ตัวเนี้ย เราจะแตกเป็นสามแกน แล้วการที่มันมีเวกเตอร์ A อย่างเนี้ย มันมีเวกเตอร์ A ตัวนี้ได้ มันเกิดจาก เวกเตอร์ ax ตัวเนี้ย กับเวกเตอร์ ay ที่ยาวแบบนี้ อย่าลืมว่า ax กับ ay มันตั้งฉากกันเหมือนมุมมองแบบนี้ สองเส้นอย่างเงี้ย นะ มันตัวนี้ ax อันนี้ ay ดูอันนี้คือระนาบนะ โอเคเนาะระนาบอยู่ตรงข้างล่างตัวนี้ คือเวกเตอร์ลัพธ์ ผมตั้งชื่อให้เป็น a อันนี้อ่ะ ตั้งชื่อให้เป็น axy อยู่บนพื้นเลยอยู่บนพื้นระนาบ xy เลย นะเป็นแบบนี้ ดังนั้น axy เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า ถ้ามองแบบพีทาโกรัสเราทราบว่า axy เนี่ย axy กำลังสองก็คือ ax กำลังสอง บวกด้วย ay กำลังสอง อ่านี่คือจำไว้ตัวเนี้ย คราวนี้ ถ้ามองมุมบนแกน z ที่ชี้ขึ้นด้วย แกน z ที่ชี้ขึ้นแล้วก็อันนี้ อ่าเดี๋ยววาดใหม่ ตัวนี้ ตัวนี้คือสมมุติว่านี่คือ เอ เอ็กซ์ วาย เวกเตอร์ เอ เอ็กซ์ วาย อันนี้เวกเตอร์ เอ แซด เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือเวกเตอร์ตัวนี้ตามแนวเส้นทแยงมุมมันก็คือเวกเตอร์ A นั่นเอง นะซึ่งถ้าเป็นพีทาโกรัสนะ ถ้าเป็นพีทาโกรัสก็บอกว่าขนาดของ A กำลังสอง นะอันนี้มันก็สูง เอ แซด นะ ก็คือ เอ แซด กำลังสอง บวกด้วย เอ เอ็กซ์ วาย กำลังสองแบบนี้ งั้นถ้าเราแทน เอ เอ็กซ์ วาย ลงไปในสมการนี้ เราจะได้หน้าตาสามตัวนี้ ซึ่งถ้าต้องการหา A เฉยๆ เราก็ ใส่ square root ทั้งสองฝั่ง นะเราก็จะได้สมการนี้ นะส่วนหน้าตาตรงนี้ นะค่อยมาไล่ดูว่า ถ้าเรามีเวกเตอร์ เอ เอ็กซ์ วาย กับเวกเตอร์ เอ แซด เราก็ได้เวกเตอร์ตรงนี้สักเขียนสูตรเป็น A เท่ากับ เอ แซด บวกกับ เอ เอ็กซ์ วาย นะเขียนแบบนี้ แต่ว่า เอ เอ็กซ์ วาย เนี่ยเราเขียนได้สูตรตัวนี้จากรูปข้างล่างนี้นะ A I ก็คือ เอ เอ็กซ์ เอ วาย ที่เป็นเวกเตอร์เหมือนสูตรก่อนหน้านี้ที่เราเขียนเป็นเวกเตอร์สองตัว เราเอา เอ เอ็กซ์ วาย มาแทนลงไปในสุดท้ายเราก็จะได้หน้าตาของเวกเตอร์ตัวนี้ซึ่งผมเขียนมาแล้วว่าไอ้เจ้า เอ แซด มันก็คือ เอ แซด คูณกับเวกเตอร์ K เอ วาย ก็คือ เอ วาย คูณคูณกับเวกเตอร์ J แล้วก็ เอ เอ็กซ์ ก็คือ เอ เอ็กซ์ ไอ โอเคหรือยัง ผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะ ว่าไง ที่ถามผมชื่ออะไร อ่ะตอบผม
ค่ะค่ะ
มาเร็ว
เมื่อกี้มันสะดุดค่ะอาจารย์
ชื่ออะไรเรา
หนูใช่ไหมคะ
อ่ะ เอาสะดุดเหรอ ใช่
วิไลพรแสงประเสริฐค่ะ
เข้าใจหรือยังล่ะเข้าใจยัง โอเค
พอเข้าใจขึ้นกว่าเดิมแล้วค่ะ
นะ โอเคเดี๋ยวทำโจทย์ทำโจทย์จะเข้าใจนะ เอ่อเดี๋ยว เอาเอาค่อยแค่นี้ เดี๋ยวไว้แค่นี้นะ แปดโมงห้าสิบวันนี้เราเรียนชั่วโมงเดียวเนาะ ใช่ไหมตามตารางเนี่ย ชั่วโมงเดียว เดี๋ยวผมอย่าเพิ่งออกนะ ผมจะโหลด รายชื่อก่อน เดี๋ยวใหม่ตอนไหนให้ ผมจะสตาร์ทสักเที่ยงสิบห้านะ ตอนบ่ายที่ที่เป็นแลบอ่ะจะสตาร์ทที่เที่ยงสิบห้าเดี๋ยวจะจะคุยกันเรื่องกราฟ นะเรื่องการ ทดลองที่เราจะใช้ไปนะ ให้เข้ามาผมจะเปิดเครื่องให้เข้าตั้งแต่เที่ยงนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มคุยประมาณเที่ยงสิบห้า นะใครจะทำธุระอะไรก่อน ก่อนเที่ยงสิบห้าก็ ก็ออกไปทำธุระอะไรได้เลยนะ ผมจะเริ่มพูดประมาณเที่ยงสิบห้า อันนี้วิดีโอเราอัด เราอัดอยู่เราสามารถกลับไปดูใหม่ได้นะครับ อย่าง